ช่องวันพร้อมดันให้เป็นนางเอกเต็มตัวโตเป็นสาวแล้วสวยมาก เซียงเซียงนักแสดงสาวช่องวัน เป็นอีกหนึ่งอดีตนักแสดงเด็กที่หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีสำหรับสาวเซียงเซียงพรสวง รวยรื่น ที่แจ้งเกิดจากบทผึ้งในละครเรื่องล่า เพราะหลายคนชมว่าแสดงดีและถ่ายทอดความเจ็บปวดของตัวละครออกมาได้ดีมาก จนหลายคนบอกเลยว่าแสดงดีเกินเด็กและอนาคตไกลแน่นอน ซึ่งต้องบอกเลยว่าหากเป็นแบบนี้ เพราะเมื่อถึงวัยเหมาะสมช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็จะดันให้เป็นนางเอกเต็มตัว ครั้งแรกในละครเรื่องมงกุฎดอกหญ้าแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ได้ประกบคู่กับพระเอกวัยรุ่นอย่างปีโป้ณัฐพัฒน์ปรมาเจริญโรจน์ด้วย งานนี้ต้องบอกเลยว่าสาวเซียงเซียงของแฟนๆนั้นโตเป็นสาวเต็มตัวแล้วนะคะ แถมกำลังสวยสะพรั่งเลยด้วย และนอกจากจะได้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้วเซียงเซียงยังมีโอกาสได้ทำงานในด้านอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา ละครเวที ภาพยนตร์ พากย์เสียง รวมถึงการเป็นพิธีกรในรายการครอบครัวข่าวเด็กด้วย นอกจากนี้ยังมีความสามารถรอบด้าน นอกจากจะมีความสามารถทางการแสดงแล้ว ยังมีความสามารถพิเศษทางด้านการเต้นบัลเล่ต์ เต้นแจ๊ส รำไทย และร้องเพลงอีกด้วย เชื่อว่างานนี้หลังจากจะมีผลงานออกมาให้ติดตามกันอย่างรัวๆแน่นอน เพราะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด ก็ดันเต็มที่ และเปิดโอกาสให้เป็นนางเอกเต็มตัวแล้ว หลังจากนี้จะต้องมีผลงานออกมาให้ติดตามกันอีกแน่นอน ส่วนแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบและอยากจะติดตามสาวคนนี้ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้อินสตาแกรมของเจ้าตัวกันได้เลยนะคะ เพราะนอกจากจะมีการอัปเดตผลงานใหม่ๆให้ติดตามกันแล้ว ยังมีภาพสวยนอกจอออกมาให้ติดตามกันตลอดด้วย